ถ้าไปเจอนักปราชญ์เจอบัณฑิตเขาจะยิ้มใส่นะเจอคนประเภทนี้ การกล่าวดูถูกคนอื่นด้วย ถึงเขาไม่ได้กล่าวยก ด้วยคำจาบจ้วง แต่มันเป็นการ ยกตนข่มท่าน สำคัญว่าตนทำได้ จิตคนนั้นดำจิตคนนี้ขาว พูดน่ะ มันเห็นได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เคยเห็นคนประเภทนี้ไหม แล้วบอกโอ้ถ้ามันเห็นจิตอันที่ไม่มีภาษาไม่มีอากัปกิริยาขนาดนั้นได้นะมันคงเห็นความคิดเราแล้วล่ะ นะ นึกในใจเนี่ยหมาสีแม่มึงเอ้ย หมาสีแม่มึงเอ้ยมาสิ ถ้าเขายังไม่รู้ว่าเราคิดอะไรอยู่นะอย่ามาพูดถึงว่าจะมารู้จักสภาวะ นะจิตดำจิตขาวจิตนั่นจิตนี่เลย นะมันจะเป็นการโชว์ความโง่โง่เขา <laughs> อันนี้พูดให้ฟังเพื่อให้เกิดปัญญา นะ เพราะว่าธรรมะมันไม่ได้มองไปข้างนอกอย่างนั้น นะหากมีคนประเภทนี้นะเข้ามาใกล้เราให้หนีให้ไกล นะอย่าไปคบค้าสมาคมด้วย นะ เขาเรียกว่าผู้หลง หลงสำคัญตน นะว่าตนนั้น นะเป็นผู้รู้ นะ